สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาเออ หาผู้สนับสนุนที่ชอบดูช่องเรากันนะครับ เขาคือใครเนี่ยคนที่ชอบเนี่ย
คุณผู้ชม วันนี้ผมจะมา
วันนี้ผมจะมา
หา
ผมจะมาตามหาผู้สนับสนุนอะไรแบบนี้
อ๋อ ก็สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชมไปถึงตอนโต เราก็จะดังไปด้วยกัน ฝากพิมพ์มาเด้อ ใต้ล่างคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตามให้ แล้วก็เออผมจะบอกทุกคนว่าไปติดตามช่องเขากันอะไรแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม คอมเมนต์มาเลย คุณชื่ออะไรบอกมา อะไรแบบนี้หรือว่า เดี๋ยวผมจะบอกผู้ที่สนับสนุน โอเค ทักมาได้ ส่วนถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบ ไอ ดี Roblox ผมโดนแฮกนะ ปกติผมจะชื่อว่า M mod O P ศูนย์เก้าหก แต่ตอนนี้เออผมให้ ไอ ดี ใครไปก็ไม่รู้ แล้วก็เขาเออเปลี่ยนชื่อ ไอ ดี ผมแล้วก็เปลี่ยนละ ลบเพื่อนของผมไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ปกติแบบผมจะชื่อนี้นะ M O P ศูนย์เก้าหก นี่คนอันนี้คือผมนะ ใน ไอ ดี แบบนั้นอะ เออ นี่คือผม เนี่ย เพื่อนผมโคตรเยอะ คือมันเป็นไปไม่ได้นะ มีคน มีคนเข้ารหัสผม ผมให้รหัสเขาไป โอ้ เพื่อนผมก็มีเยอะนะ ดู มีตั้งเยอะแยะ นี่ สี่แถบดิ แต่กลับโดนหักหลังซะงั้น ก็ เออผมมาตามหาผู้สนับสนุนนะ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไร คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณคอมเมนต์ไม่ได้ ก็อันนี้ ทักแฟนเพจในนี้ได้เลย นี่ คุณเพียงแค่โหลดแอปนี้มา แต่ผมจะไม่มีลิงก์ในใต้คลิป M O M L E T A N C A เออ อะไร ลืม E ข้ามไปเลย อ่าน ตอนนี้โง่มาก เพียงแค่คุณเข้า Play Store แล้วก็พิมพ์ ไม่มีลิงก์ให้ใต้คลิป โอเค คุณทักมาได้ ส่วนคุณสมัครอะไรให้เรียบร้อย สมัครไม่ต้องยาก มีอีเมลอยู่แล้ว
โอ้มีแต่คนโหดๆ
โอเค เออเพอเงียบ ขอโทษทีที่ไม่ไม่ดี คุณก็สามารถกดทักชื่อ แค่พิมพ์ว่า อะไร ลืมเราพิมพ์ให้ดู ตัว L เออ ไม่ใช่ ตัว G นี่ จึ๊บ อะไรแบบนี้ พอคุณพิมพ์ปุ๊บ แล้วก็จะเจอผมที่เป็นรูปแล้วสามารถทักมาแฟนเพจได้ โอเค ใครสนใจติดตามก็ติดตามตรงนี้ได้ ตอนนี้เออมีผู้สนับสนุนแล้วคนหนึ่ง โอเค ก็คลิปนี้มีเพียง มีเพียงเท่านี้ บาย เดี๋ยวเจอกันใหม่